ก็เฮ้ยอะไรวะแวบๆเมื่อกี้ เฮ้ย <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยกูยังไม่ได้เดินออกจากเมืองเลย <laughs> นี่เอากันอย่างนี้เลยเหรอแบบนี้ต้องยกให้เขาจริงๆนะฮะแบบนี้ผมให้ไปเลยนะฮะเป็นว่าแบบนี้ไม่ผ่านนะฮะ0%ไปเลยนะครับผม แบบนี้มันอะไรกัน นี่มันโรงเรียนผลิตโลกนี่หว่า สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กันใน Ragnarok กันนะครับผมก็วันนี้มีประเด็นนะครับผมเนื่องจากว่าอัปเดตที่ผ่านมานะครับผมเหมือนกับว่าบอทมันลดลงหรือเปล่าจากการอัปเดต EAC ตัวใหม่นะครับผมเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูกันชัดๆเลยนะครับว่าเอ้ยบอทหมดหรือยังนะครับผมวันนี้เราจะไปทัวร์ map บอทกันนะครับผมว่ามี map ไหนกันบ้างนะฮะใครมี map ไหนแนะนำนะก็บอกกันเข้ามาได้นะเดี๋ยววันนี้จะพาไปเดินดูมันทีละ map เลยก็เฮ้ยอะไรวะแวบๆเมื่อกี้ เฮ้ย <laughs> ไอ้บ้าเอ้ยกูยังไม่ได้เดินออกจากเมืองเลย <laughs> นี่เอากันอย่างนี้เลยเหรอนี่รู้ไหมเนี่ยว่า stream เนี่ยเฮ้ยนี่เอาอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยเฮ้ยไอหมวกนี่โอ้โหแล้วแม่งมีคนมา teleport เปิดให้แม่งทำกันเป็นกระบวนการ <laughs> ยังไม่ได้ออกจากเมืองเลยเว้ยฮัลโหลใจเย็นๆโอ้โหนี่แบบให้รู้คำตอบตั้งแต่ยังไม่ออกจากเมืองเลยวะเนี่ยอีบ้า <laughs> map แรกนะครับผมล่างย่อนนะครับผมเดี๋ยวลองไปดูล่างย่อนก่อนนะครับผมเห็นเขาบอก EAC ตัวใหม่เนี่ยแรงเขาบอกว่าแบบว่า macro นี่คือไปหมดเลยนะครับผมนับว่าเป็นการพัฒนาที่ดีแต่วันนี้ถามว่าผมคาดหวังว่าจะเจอบอทสักกี่เปอร์เซ็นต์ผมคาดหวังไว้ว่ามันไม่ใช่ศูนย์หรอกครับมันไม่มีทางเป็นศูนย์แม้ว่าจะเทพสักแค่ไหนมันต้องมีคนเจาะเข้าไปได้ครับ วันนี้ผมคาดหวังไว้ประมาณสัก
ทุกคนคนที่สตรีมอยู่ชื่อคุณโดมจารุวัฒน์เที่ยวอร่ามแชมป์เดอะสตาร์ 8 แชมป์เดอะเพลงไหน
5% 10% ที่ผมจะคิดว่าจะเจอบอทถ้าเจอคือผมสัก 5% 10% เนี่ยผมจะไม่แปลกใจเลยนะครับผมจะไม่ว่าอะไรเลยนะ เดี๋ยวเรา teleport หากันเลยแล้วกันนะครับผมไหนขอดูขอ11แชทกับนายสักหน่อยสินาย
ดังๆ
ให้บอทเปล่า <laughs> เหมือนจะตอบอยู่นะ โอ้ อันนี้คนนะฮะเดี๋ยวไปดูอันอื่นต่อโอ้โหไอ้นี่มันน่าสงสัยมากอะ คือแบบน่าสงสัยจัดๆเลยเนี้ย <laughs> โอ้มีวิ่งหนีด้วยโอ้ชัด
ออฟขวาออฟเลดี้ครับ
ชัดแบบชัดเลย เดี๋ยวไปดูกันต่อแหม่ชื่อแบบนี้มันน่าสงสัยเหลือเกินดีครับ มีบอทขายไหม <laughs> ถามกันอย่างนี้แหละเอาไปไหนแล้วเฮ้ยรอด้วยทิศคือที่ผมถามว่ามันมีบอทขายไหมเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้จะซื้อหรืออะไรนะคือผมต้องการแบบจะถามแบบปั่นๆนะนึกออกว่าแบบปั่นๆนะว่าแบบเอ้ยอะไรนายแบบยังไงเนี่ยนายมีบอทขายไหมอะไรอย่างนี้นะคือผมต้องการจะปั่นๆนิดนึงนะครับผมซึ่งอันนี้เขาไม่ตอบก็พอจะสงสัยได้ระดับหนึ่งนะถามว่า map งูเขียวเนี่ยมันเคยแย่กว่านี้เยอะนะตอนนี้ คือค่อนข้างจะยังอยู่ใน rate 10% ที่ผมรับได้อยู่ไอ้ใบแดงเนี่ยไม่ต้องสงสัย <laughs> เฮ้ยใจเย็นดิโอ้โหแล้วไป AB ให้มันอีกแล้วผมจะคลิกขวาทันไหมเนี่ย ฮัลโหลอย่าเพิ่งอึบอึบ ไป AB ให้มันนะผมก็คลิกขวาไม่ทันดิโอ้โหหยุดนิ่งๆแป๊บหนึ่งดินายอ่ะนายโดนใบแดงอ่ะ โดนใบแดงอ่ะ <laughs> ไม่ตอบว่ะถามว่าตอนนี้ยังถือว่าอยู่ในระดับที่โอเคไหมผมว่ายังโอเคนะไอ้นี่คนหนึ่งอ่ะนายกดอีโมหน่อยกดอีโมหน่อย <laughs> กดอีโมหน่อยไปไหนแล้วนายกดอีโมหน่อยไปถามคนโดนใบแดงเอาใบแดงก็พิมพ์ไม่ได้เหรอเพิ่งรู้นะเนี่ยอีโมก็ไม่ได้เหรองั้นเดี๋ยวคนต่อไปถ้าเจอใบแดงเราจะบอกให้เขาหยุดอยู่กับที่ไหนดูซิเอ้ยโนวิดก็มาว่ะเฮ้ยนายเป็นโนวิดคนเดียวในนี้เลยนะเนี่ยรู้ไหมว่านายต้องสงสัยมากเลยเนี่ยนายเป็นโนวิดมา map เนี้ยนายไม่ไปเวล map อื่นนะ ไปไหนแล้วไม่ตอบด้วยน่าสงสัยแบบนี้มันน่าสงสัยโนวิดบ้าอะไรตี200บวกดาบเขาอาจจะโหดก็ได้ไงคุณมารู้ก็จากที่ดูถามว่ามันน้อยลงไหมถ้าใครเคยอยู่ที่เนี่ยจะรู้นะว่ามันน้อยลงแต่ว่ามันก็ยังไม่ศูนย์อันนี้ก็ถือว่ารับได้อย่างที่ผมบอกมันต้องมีคนเทพๆเว้ย map งูเขียวผมให้ผ่านผมให้ผ่านเขาบอกว่าให้ไปดู map โคโค่เมื่อกี้มีคนดูแนะนำ map โคโค่ มาดูตัวนี้ตัวแรกเลย Hi girl ดีจ้าบอทป่ะครับ <laughs> บอทป่ะครับพี่ พี่ครับโอ้ชัดแล้วอย่างเงี้ยอ่ะตัวที่1ผ่านไปสรุปว่ายังใช่งูเขียวไปมาแล้วครับ store ราคาไม่ดีใช่ไหมเดี๋ยวดู sleeper เดี๋ยวรู้เรื่องบอทอะผมว่ายังไงมันก็ต้องไป sleeper เพราะเงินมันดีแบบไม่เปลี่ยนแปลงโอ้โห คุณพี่คะคุณพี่คานตามกันมาหรือเปล่าคะไอ้นี่ชื่ออปโตตัว0101ไอ้นู่นชื่ออปโตวัดฟ็อกติเมตอะไรไม่รู้ หน้าตาเหมือนกันชุดเหมือนกันไอ้นี่ไม่ต้องแชทเลยเห็นก็รู้แล้วอนาคตหนูจะเป็น rogue ใช่ไหมลูกถ้าหนูโชคดีหนูก็คงจะได้เป็น Shadow Chaser นะลูกหนูก็จะไปอยู่ sleeper พี่เห็นบ่อยโหแต่ว่า map นี้นี่ ล้วนๆเลยนะ map นี้ล้วนๆเลยโอ้โห เห็นหน้าก็บอกตระกูลโจรใส่หมวกอีเดนเดินไปเดินมาอันนี้คงไม่ต้องทำอะไรนะ พอยืนนานๆมันหนีด้วยนะโอ้โหเอ้ยไอ้นี่ใส่หมวกแปลกๆว่ะขอทักหน่อยดีจ้า ในฐานะที่เธอหมวกไม่เหมือนคนอื่นเราขอแชทหน่อยเปลี่ยนใจแล้วเหมือนไอ้นี่เป๊ะเลยแม่งฝาแฝดกันเลยเอาเป็นว่าแบบนี้นะครับผมไม่ผ่านนะครับผมถ้าผมดูจากสถานการณ์ในตอนนี้แล้วก็ map นี้จากที่เดินดูผมว่าไม่ผ่านเพราะว่าหลายๆตัวละครยังคงไม่มีการตอบแชทนะครับผมแถมยังแต่งตัวเหมือนกันด้วยแบบนี้ต้องยกให้เขาจริงๆนะฮะแบบนี้ผมให้ไปเลยนะฮะเอาเป็นว่าแบบนี้ไม่ผ่านนะฮะ 0% ไปเลยนะครับผม อ่ะไปกันต่อโอ้
ชีวิตเศร้า
ย map นี้มัน โอ้โห อ่ะทักกันเลย111เลยไม่ต้องพิมพ์เยอะ map นี้มันอะไรกัน นี่มันโรงเรียนผลิตโลกนี่วะ อ้าวนาย map นี้ไม่ต้องอะไรเยอะ111อย่างเดียวพอ111อย่างเดียวพอโอ้โหมี steel coin ด้วย steel coin ไปฟันไปสาเหตุที่ map นี้มันเยอะเพราะว่าเรื่องด้วยขยะมันค่อนข้างแพงด้วยนะมีทั้ง Stardust มีทั้ง Great Nature แล้วก็มีไอ้กริดกับไอ้หนังหนอนเฮ้ยไอ้นี่ดูเป็นคนน่าจะเป็นคนสุดแล้วว่ะนาย
กรฟ้าเสือเก้เยอะครับ
เวลอะไรแล้วนี่ถามประโยคแบบอ้าวคนนี้คนว่ะเอ้ยโอ้โหผมให้คนอันนี้คน โอ้ โอเคจ้า <laughs> เอาว่ะนี่คนว่ะ ในหมู่หุ่นยนต์ก็ยังมีคนอยู่บ้างเอ้ยนี่ใครนายโอ้โหนี่เดินมาขอบัฟแบบนี้คนแน่นอนครับผมอ้าวเอาไปอีก2แต้ม อ้าวได้2แต้มแล้วครับคนมีคนแนะนำไอ้นี่กันเข้ามาเยอะนะกรฟ้ากรเขียวเดี๋ยวไปดูกรฟ้ากรเขียวหน่อยดีกว่ามันอยู่กิฟเฟนใช่ปะกรฟ้ากรเขียวอะเดี๋ยวไปกิฟเฟนกันแล้วเดี๋ยวก่อนจะไปกรฟ้ากรเขียวเราไปดูในดันกิฟหน่อยเห็นมีคนบอกว่าให้ไปดูเห็ดม่วง อ่ะไปนะครับผมจาก map ที่ผ่านมานะครับส่วนตัวผมยังให้ไม่ผ่านเฮ้ย map นี้ไม่มีเลยอ่ะเอาว่ะอ่ะไอเนี่ยกิโยอ่ะกิโยอยู่ใน map เนี้ยน่าสงสัยนาย หยุดด้วยว่ะตอบแน่นอน ตอบแน่นอน ชั้น2ไปทางไหนคำถามทดสอบง่ายๆขอบคุณจ้า โอเคให้ไป1แต้มพวกโฮมูลนี่ไม่นับโฮมูลนี่มันแบบ AFK ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องบอทก็ได้นะฮะเฮ้ย map นี้โอเค map นี้โอเค map นี้ผมให้ผ่าน map นี้ผมให้ผ่านแต่ว่าเราไม่ได้มา map นี้เป็นหลักครับเราจะไปกันที่อะไรนะเมื่อกี้มังกรฟ้ามังกรเขียวไปมังกรฟ้ามังกรเขียวไปดูกันดีกว่าผ่านไม่ผ่านนายครับ พิมพ์ช้าอย่างนี้น่าจะอายุพอสมควรลืมเปลี่ยนภาษาด้วยลืมเปลี่ยนภาษาด้วยอย่างนี้คนจริงแน่นอนไม่มีทางบอทมันต้องเปลี่ยนภาษากรเขียวไปไหนครับ อ่ะเนียนเนียนเนียนถามลืมเปลี่ยนภาษาหนสองอ้าวกรเขียวไปไหนครับ ขอบใจจ้า อันนี้ให้ผ่าน map กรฟ้าผมให้ผ่านเดี๋ยวไปดูกรเขียวโอ้โห อะไรเนี่ยแต่นี่ก็โฮมุนนะโฮมุนก็พอได้พอได้เฮ้ย ไม่มีนะเนี่ยไม่มี เฮ้ยไม่มีนะเนี่ยจริงๆเห็นปะ ไม่มีไอ้นี่มากับพีทไม่ต้องถามมันหรอกเป็นมากับพีทน่าจะคนอ้าวเพื่อความเคลียร์ไหนๆ map นี้มันก็ไม่เจอแล้วขอเคลียร์หน่อยอ่ะ ไหนครับ มีบีวิงไหม ขออันครับ นี่ทดสอบไหมทดสอบความใจดี นี่ชื่อคุณมินิโซถ้าเขาโยนบีวิงให้นี่โอ้โห สวยและใจดี warp ได้ไหมได้จ้า นอกจากสวยและใจดีคนนี้ปรบมือให้ ตบมือตบมือตบมือโอเคผ่านเอาเป็นว่า map กรเขียวผมให้ผ่านอ่ะนี่ sleeper นะครับมาดูกันผ่านไม่ผ่านนะ เอ้ย ขา3เลยนะนายขา3เขาเวลกัน map นี้เหรอ คลาส3เวล map นี้ได้อะไร หยุดตอบว่ะหยุดพิมพ์ว่ะไอคนที่มันหยุดทันทีเลยแบบเนี้ยอันนี้ผมให้เป็นคน 100% เลยนะเพราะบอทอะถ้ามันเฝ้าจอมันก็ยังเดินตีไปเรื่อยๆแต่มันตอบได้เว้ยเพราะมันเฝ้าจอไว้เฉยแต่ถ้าเกิดว่าเขาหยุดตอบทันทีเงี้ยคือคนแน่ๆอ๋อจ้าอ๋อเป็นไงอันนี้คนผ่านค่ะโอเคลงไปอีกหนึ่งแมปนะครับ เอ้ยโอ้โหไอ้นี่ของเต็มขนาดนี้ไม่น่าใช่มั้ง นายโหมันหยุดทันทีเลยว่ะโอ้ตอบเร็วด้วยโอ้โหตอนแรกก็จะเชื่อแล้วพอพิมพ์เร็วนี่ต้องสงสัยเลยคอไฟเท่าไหร่อ่ะ เนียนเนียนเนียนถามหาเรื่องคุยหาเรื่องคุยให้เขาไม่ด่าพ่อไงสมัยก่อนเดินเข้าไปถามบอทเปล่าแม่งบอทพ้องเนี่ยโอ้โหรับบ่ได้อ๋อใจจ้า อ่ะเนียนไปนี่ผ่านค่ะเฮ้ยผ่านนะสำหรับผมผ่านนะนี่แกนปิโกไม่มีเลยอันนี้ถือว่าไม่มีตอนนี้ไม่มีนะครับไม่มีผมให้ไม่มีเอาเร็วๆเลยแล้วกันนะเดี๋ยวผมจะเอาคลิปไปตัดไฮไลท์นะครับผ่านให้ผ่านไปผ่านค่ะไป อ่ะไปไฮไลท์สุดๆของวันนี้กันดีกว่ามอสโคเวีย3ไปมอสโคเวียกัน นายไอ้นี่มันก็ไม่น่าใช่บอทอะแค่ทักดูเฉยๆอะน่าจะไม่อยู่จอ AFK อันนี้ถือว่าเป็นเคสยกเว้นแล้วกันไม่นับแล้วกันนะ ไหน ยังเดินไม่ถึงครึ่ง map เลยอ่ะอย่าเพิ่งรีบตัดสินอย่าเพิ่งรีบตัดสินไม่มีโร99เป็นไปได้ไงใช่ไหม อีกสักอาทิตย์2อาทิตย์ผมจะกลับมา report ให้ดูอีกทีนึงว่าบอทเป็นยังไงบ้างดีขึ้นหรือแย่ลงนะครับแต่ระหว่างนั้นผมก็ stream นะเอ้ยเจอคนแล้วเว้ยเจอคนแล้วเว้ย <coughs> คนหรือเปล่าไหนครับ ขอ AB หน่อยนี่เนียนๆเลยเอาประโยคไงขอคลาสสิกเลยไม่ได้พิมพ์ขอ AB เดี๋ยวบอทมันอาจจะเซตไว้ขอ บัฟหน่อย บัฟหน่อยพิมพ์ผิดด้วยมันจะได้ไม่รู้ จับบอทเลยคุณซิก้า <laughs> โดนรู้อ่ะ <laughs> เฮ้ยนี่อ่ะนี่คนเปล่าเฮ้ยบอทไม่น่า trap นะนาย ถ้าหยุดทันทีแปลว่าคนหยุด อินเท่าไหร่อ่ะนี่เนียนถามหาเรื่องคุยไปเรื่อยไงอู้ใจจ้า แรง อ่ะโอเคมอสโคเวียก็ผ่านเอาว่ะเฮ้ยเจอคนแล้วเว้ยคงหรือเปล่า มีบีวิงไหมนี่มันโจรปล้นบีวิงนี่หว่าขออัน ทำเป็นแบบกลับบ้านไม่ได้นายช่วยหน่อย โอ้ยใจจ้า อ่ะอันนี้ก็คนให้ผ่าน โอเคเอาเป็นว่าผ่านนะครับมอสโคเวียผมให้ผ่านนะครับผมจากการที่ไปมาวันนี้ ผมให้คำตอบได้ว่าผ่านไป8ไม่ผ่าน3แต่หลายๆคนก็บอกว่าเนื่องจากว่าบอทถูกแบนไปเยอะก็เลยต้องกำลังสร้างตัวใหม่กันอยู่ก็เลยมีที่บอทเฉพาะแค่ที่เลเวลน้อยๆเท่านั้นซึ่งนั่นก็สมเหตุสมผลดีคุณจะให้ผ่านไม่ผ่านอยู่ที่คุณแล้วกันวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมก่อนจะจากกันไปนะฮะใครที่ไม่ได้กดติดตามนะถูกใจกันยังไงฝากกดติดตามไว้หน่อยนะครับผมช่องเราไม่ได้มีแต่ stream แบบนี้นะเรามีข่าวสารเกมเก็บเวลแบบนี้ทุกวันนะครับแล้วก็เกมเก็บเวลเกมมือถือเนี่ยเน้นแค่นี้ด้วยนะถ้าคุณชอบเล่นเกมมือถือหรือเกมเก็บเวลเนี่ยกดติดตามไว้ได้เลยครับมีข่าวสารแบบนี้เอาไปแท็กเพื่อนไงจะได้รู้ก่อนใครว่าเกมไหนเปิดนะครับผมแล้วก็ฝากช่อง YouTube ไปด้วยเดี๋ยวตอนนี้จะมีคลิปแนวใหม่ๆลงของสะสมและก็ล็อกทายเงาและก็ล็อกเอ็มเผื่อใครชอบเล่นเกมเก็บเวลคลิปเราจะเน้นไปทางเกมเก็บเลเวลนะครับแล้วก็มีนอกจากไกด์เกมแล้วก็ยังมีสนุกสนานเฮฮาด้วยนะครับผมสุดท้ายนี้ก็ฝากสปอนเซอร์เราไว้ด้วยนะขอบคุณคุณมารุนะครับแล้วก็ขอบคุณคุณพรีตอนต้นเกมนะครับผมและทุกคนใน stream ที่ให้บีวิงมานะครับใครคิดจะเติมเงินนะครับคิดถึงเทพทรู .com นะครับไม่ว่าจะเติมแร็คเติมมือถือเติมอะไรได้หมดเลยเพราะเติมกับเทพทรูถูกกว่าเติมเองเติม 1,000 จ่ายแค่900 ปลายๆนะครับเพราะฉะนั้นจะไปเติมเองแพงๆทำไมใช่ไหมฮะในเมื่อเติมกับเทพทรูถูกกว่านะครับและถ้าคุณกดผ่านลิงก์ที่ปักหมุดเนี่ยที่มีคำว่าซิก้าเนี่ยเท่ากับสนับสนุนช่องด้วยนะครับโดยไม่ต้องเสียเงินเลยยังไงฝากด้วยสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับก็เติมเงินผ่านลิงก์นี้ก็ได้นะครับโอเควันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่แวะมารับชมกันเดี๋ยวอีก1อาทิตย์2อาทิตย์เรามาอัปเดตกันอีกทีว่าบอทมีไม่มีแต่ระหว่างนั้นก็จะมี stream ด้วยเรื่อยๆนะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะครับบ๊ายบายครับผม